สามโลกสาม
ว่านนี่พอดีมันฝนตก
นาคราช
ฝนตกมันก็บ่ได้ติดนี่คือเริ่มกำลังเริ่มเลยนี่
อ่าองค์ปู่ใหญ่
อากาศไม่เป็นใจตก
ก็มีแต่องค์ปู่สุโกธนาคราชอนันตนาคราช
ครับผม
องค์ย่านี่เจ้าคนสิเฮ็ดไสแต่เพิ่นบ่ทันระบุอะนะผู้เป็นผู้สร้างเด้ผู้ชีพขาวเป็นผู้สร้าง
ครับผม
เพิ่นสร้างก็ได้เฮ็ดตามคำเพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดองค์ปู่ว่าซั่นเป็นองค์ปู่
นี่นะครับกำลังติดตันนะครับ แผงหลังนะครับ เก็บแผงหลังนะครับก็นะครับ
พูดแล้ว
แสดงว่าแผงหลังนี่คือติดไปยาวเลย
มากกันไงก็เก่าอีก
โอ้จะเรียงไปแบบนี้จนสุดเนาะ
สุดล่ำตัวเลยนะครับเนาะ
แบบนี้มันใช่เฉพาะแถวนี้บ่แม่น
ใช่สุดทีนี้มีแผงหนึ่งอีก
โอ้ อันนี้คือไปทำนี้ก่อนแล้วก็ชมไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ช่างก็กำลังติดแผงหลังนะคะ เดี๋ยวเอสดาพารวยก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ
เป็นเก็บนะครับ เป็นเก็บนะครับที่เป็นได้เก็บไว้นะครับ
อันนี้เป็นครีบหลัง
เป็นสร้างปั้นในแผงหลังมันมาเลยครับ นี่นะครับวิธีการปั้นแผงหลังนะครับ
ใจดีได้งาม
ครับ
ผู้แต่งแข็งกับต่างหากเนาะ
ผู้ก็เห็นต่างหาก
สร้างไปสร้างมันถนัด
แผนกครับแผนกมัน
เป็นอย่างไรมันจะได้
เพื่อสิได้ว่ามันง่ายๆเพื่อสิได้แผงหนึงแผงหนึง
ครับ
ที่มาสร้างเฮ็ดที่กับบุญหลายสายยาวเลยได้สร้างความกับแม่ครู่เด้อ
ว่าหอยมาแขนกันโอ้ย
โมทนาสาธุ
เออทุกภพทุกชาติไปได้สร้างบุญนำกัน
แอดมินทุกคนทุกคนนะครับ
อันนี้ก็แม่ครู่ก็เสียเพิ่นทาสีให้ไหม้แล้วแล้วก็ทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องบ่แล้วง่ายดอกค่ะ
ครับ
ผู้ผู้เฮ็ดคืนคืนไร่น้ำก็ต่างหาก
อันนี้เคลื่อนไล่น้ำนะครับสร้าง
คืนไร่น้
เคลื่อนลายน้ำนะครับ
เบิ่งขึ้นไล่น้ำครับครับเพื่อที่ได้สละเอาว่าง่ายๆ
ำท่าสี
ก่อนว่าดี
ครับ
เหลี่ยมนั่นแหละครับแต่ว่าเหลี่ยมเหลี่ยม
นี่เป็นคลื่นลายน้ำนะคะ
คืนไร่น้ำ
ทำเสร็จแล้วก็ต้องรอทาสีนะคะ
คุณแม่มันอ้อมแล้ว
ค่ะ
เขียวว่าเขียวงาม
แต่มันบ่แดด
อืมใครอยู่มือนี่มันบ่แดดปานใด
ช่วงนี้ทั้งหาง
อืมเป็นหาง
อ๋อฟังข้างนี้เป็นด้านหางนะครับ
ด้านหลัง
ด้านหางเป็นด้านด้านหลังบ่อย
ครับ
หัวอยู่ด้านหน้า
อืม
เนี่ยที่ว่า เออเอาที่พวกเอาที่ที่
นะครับโบสถ์ก็จะเปลี่ยนสีใหม่นะครับ เปลี่ยนสีใหม่ให้นะครับ
ผู้ใดอยากมาหลอดออกหน้าก็ได้รอด
รอดสองทางกันมาเออ
รอดออกหน้า
รอด
มีทุกคน
ครับ
ยามจัดการเป็นของ กำลังพัฒนากำลังแกะ เปลี่ยนสารใหม่
กำลังปรับปรุงไว้
ค่ะ
ปรับปรุงไว้
นี่หอระฆังนะคะกำลังปรับปรุงนะคะ
ประตูโค้งนะครับเนาะ
ตรงนี้ก็ เป็นประตูโขงนะคะ ประตูทางเข้าวัดนะคะ หรือประตูโขงนะคะ
รถจังไปท้ายเบิ่งขายรถกระบะรถคันนั้นที่ของสร้าง
ใช่รถ
เพิ่นว่าเอาดวงตาพญานาคใส่
ผู้คนนั้นเทพญานาคเพิ่นฝันน่ะ
กระเป๋าเอา
อ๋อ
เพิ่นให้ผู้ว่า
นั่น รถคันขาวๆกัน
ครับ
กระบะกระบะ
ค่าเรียนค่าเรียน
ครับ
ผู้คนฝันว่าสิการรถแก้ไปโรงพยาบาลนะ
ครับ
ผู้คนฝันเกี่ยวว่างูกัดมือเพิ่นเพิ่นไม่อัน ปั้นนาคขึ้น
ครับ
ฝันว่างูใหญ่ตัวดำคือเรือว่าซั่นกัดมือ
ครับ
รัดกระจนเลือดออกแดงที่คือว่าซั่นว่า
อ๋อนะครับ
ตกใจแล้วเพิ่นกำลังว่าสิแล่นไปเอารถไปแก้ไปโรงพยาบาลได้ตกใจตื่นเลย
ครับ
ฝันว่าเพิ่นโศก
อืม
เพิ่นจนหูเมียว่าซั่น
อืมโอ้คนตกใจเนาะเพราะว่าจนหมู่เมียคนจนสะเดือดขึ้นมาหมดแล้ว
แล้วว่างูดำแล้วก็โทกเลือดโทกแล้วก็ว่า สากอันสากใส่มือเราเรื่อยปลาก็ล่นปลาอยู่ปากเพิ่นเพิ่นค่ายของมันน่ะปลาตกล่นโผเพโผมีทุกปลา
เอองู
เพิ่นคาบปลาไว้ไหม
ค่ะ
พญานาคเพิ่นคาบปลาไว้
เออปลากระเจ็ดเวลาปลา
อืมอันนั้นรูดออกจากปากเพิ่น
ครับ
รูดลงเพิ่นก็เลียนโซกใส่มือเลย
จ้ะ
เลือดแดงจริงก็แล้วก็เลือดตีเป็นเจ็ดหาก็ได้เจ็ดเก้าก็ได้แล้วว่าเอาอันดอก
นะครับ
นี่ล่ะก็ฟังเบิ่งเนาะเบิ่งฟังเป็นแนวทางเบิ่งว่าพระสร้างพญานาคเพิ่นว่าแต่พันมาเห็นเขาแตะฝันฝันมือเพิ่นเอาพญานาคข้างในออกนั่นล่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยบ่ฝันอีกเลยว่าซั่นฝันเท่านั้นล่ะว่าซั่นคือเพิ่นกำลังติดแขงมาพญานาคเลยเสด็จขึ้นมาเรื่อยไอ้งวดเปิดเลือด
ไปเดี๋ยวเราก็
นั่นล่ะค่ะ
ขอบคุณแม่ครูนะคะ ขอบคุณค่ะ
โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ
จ้า
สาธุค่ะ
เพื่อนพ่อฝันบ่ครับได้
นี่นะคะ ช่างกำลังติดเกล็ดพญานาคนะคะไอ้ยติดสันนะคะ ช่างกำลังติด
ก็
สันพญานาคนะคะ
โตกันเนาะ ประกันแตหมู่ หมู่บ้านนี่ล่ะโอ้หมู่ก้อนนี่บ่
เมื่อก่อนมันบ่ครับ
มือเอฟ
อ๋อ
ซี มาซุ่ม เอฟ ซี ก็มา
ครับ
ก็ฝันว่าองค์ปู่เพิ่นมาหานั่นล่ะ
อ๋อว่าองค์ปู่เพิ่นมาหา
เนี่ย เกี่ยวขึ้นบนเสาหัวหลังข้างนี่นะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นขึ้นไป ใกล้สีนั่นล่ะก็เลยไป จับตัวเพิ่นดึงลงมา
อ๋อครับ
ดึงลงมาเพิ่นก็บืนไปอีกดึงลงมาเพิ่นก็บืนขึ้นอีก
ครับ
อันนี้ก็เลย เพิ่นเลย คาบปลานะเพิ่นเลยถิ่มปลาลงมาคาบถิ่มลงมา
โอ้
อ๋อเพิ่นคาบปลา
เพิ่นเพิ่นคาบปลาไว้แล้วที่นี่เพราะ
ตะกี้บ่เห็นดอกเพิ่นงวกมาเพิ่นเลยคาบเพิ่นเลยโยนลงมา
อืม
อ๋อตอนพ่อพ่อบ่เป็นคนดึงหางเพิ่นไว้
จ้ะ
ครับผมนี่แหละ
อ๋อ
ดึงหางเพิ่นดึงส่วน ว่ามันส่วนหางหรอกส่วนกลางตัวเพิ่นนี่แหละเพิ่นกำลังขึ้น
ส่วนกลาง ครับ
ดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมาเพิ่นเลยอวยออกมาเพิ่นเลยว่าง คาบปลาว่างลงมาปลาคอปลาโอ้หลาย
อ๋อปลาหลายอย่างว่าติครับ
เออ หลายอย่าง
ครับ
เพิ่นคาบเละเพิ่นโยนลงมาแล้วบัดนี้ เพิ่นเลย ทิ่มตัวลงมาแหม
ครับ
จ้ะ
ว่ามันตัวน้อยๆทิ่มตัวลงมาบัดนี้
ครับ
อวยมาหา ผมแล้วล่ะบัด ยกข้อพึ่ง
เออ
แม่เบี้ย
ครับ
ผมเลยเอามือขังไว้นะ
ค่ะ
ครับ
ผมเลยชกเลยชกมือ
อืม
จกมือเลยว่าติครับจกมือพ่อเลยเลือดไหลเลยบ่
เลือด เออ บ่ไหลดอกเลือดเป็นบ้านแดงเต็มมือ
อ๋
อืม
ผงมือนะ
อครับ
แล้วพ่อตีเป็นอหย่างเนาะจ้ะบัดทีนี้
ที่เป็นเจ็ดห้าเลยล่ะ
ตี
อ๋อ
เจ็ดห้าเก้าห้าไปเส้นแล้วเพราะว่าเพิ่นองค์ใหญ่
เป็นเจ็ดห้า โอ้เจ็ดห้าเก้าห้านะคะ
ครับ
แปดห้าไปจังซั่น
ครับ
จ้ะ
เจ็ดห้าเก้าห้าแปดห้านะครับคือว่าอั่นพ่อได้ดวงตาพญานาคไปบ่ครับ
นี่แหละ
มันเป็นจั่ง
นี่เพิ่นอันขอปู่เพิ่น
อ๋อ
ทุบออกมันเคียงองค์ใหญ่นี่นะ
จ้ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นปู่ใหญ่เพิ่นเลยอนุญาตให้ทุบทุบโลด เพิ่นเลย
ครับ
ทุบเพิ่นเพิ่นลงมา
ครับ
มันมุนก็เลยเป็นทุบบนดวงตาเพิ่นสองหน่วย
ครับ
อืม
แล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
บัดนี้บัดนี้เลยไปฝันนี่ละ
โอ
อ๋อก็เลย้ไปฝันแล้วแล้วดวงตานี่พ่อเอาไว้ไสเนาะดวงตา
อืมไปฝัน อยู่ในรถผมนี่
อ๋ออยู่ในรถบ่
เอาให้เอสดูได้บ่หนูอยากเบิ่งไหม
คันคันคันใดเนาะครับรถ
เอฟ ซี อยากเบิ่งไหมจากคันไหนเนาะ
หืม อยู่ในรถ
รถคันใดเนาะครับผมสิย่างไปเบิ่งทะเบียนเนาะ
คันขาว คันขาว
คันขาวบ่มีแคปนี่แม่นบ่ครับ
จอด จอดอยู่อันหน้าโกโก้นะ
อืม
อ๋อครับเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งไอ้ทะเบียนรถพ่อเนาะ
ทะเบียนรถนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถรถพ่อนะครับ
อืม คิดอยากเบิ่งลูกแก้วบ่
ที่เพิ่นเอาลูกแก้วไว้นะครับ
อืม
อยากเบิ่งลูกแก้วนำอยู่บ่
อ๋ออยาก ลูกแก้วก็อยากเบิ่งแหล้วครับกันให้เบิ่ง
กินก็แห้งก้อนมัน
ครับ
เอาให้เบิ้งเลยจ้า
นะครับเดี๋ยวไปดูทะเบียนรถ
เดี๋ยวเราไปดูทะเบียนรถช่างนะคะ ที่ช่างฝันเห็นองค์พญานาคอันเก่านะคะ อ่ะตามตามช่างนะคะ ตามช่างไปดูทะเบียนนะคะ
อ๋อรถขั้นขาวนี่วัสดีครับ
ดูกันนี่จ้ะ
อันนี้คือทะเบียนรถช่างนะคะ ที่ฝันเห็นองค์พญานาค กัดมือนะคะ
คือสร้างเป็น
ว่าแฟน แจ้งหัวพญานาคกับออกเก็บเก็บด้วยกันมาครับ
เอาดวงตาพญานาคมา
โอ้นี่นะครับ
นี่ค่ะดวงตา
เป็นดวงตาพญานาคนะครับ
พญานาค
ดวงตาพญานาคนะครับ
อันนี้คือดวงตาพญานาคนะคะ
โอ้นี่นะครับ
เบิ่งดูมันมีเลขบ่ ติดติด
นี่นะครับที่พ่อเพิ่นเอาขึ้นมาไว้หน้ารถนะครับเนาะ
สร้างเพิ่นนะครับเพิ่นได้เอา
อ่า
ดวงตาที่จะติด
ครับดวงตาที่ทุบออกครับพญานาคที่เพิ่นทุบ
ทุบออกกับ ข้าง
ออกจาก
องค์พระองค์ใหญ่
ข้างองค์ใหญ่นะครับ
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้ทุบออกมันเคียง
พญานาคที่เพิ่นขอเพิ่นมาเป็น
ก็เลยขอดวงตาเพิ่นก็เลยเข้าฝันเพิ่นละ
อ๋อ
เป็นจังซี่
ก็เลยได้ความ
ใจให้แบให้เบิ่งน้ำเนี่ยโอ้อืมเบิ่งคักๆนะครับ
ฝัน
อันนี้คือดวงตาพญานาคเนาะครับเนาะ อืมอันเอา เอาของเพิ่นมานี่ได้ขอเพิ่นบ่ล่ะพอ
ขอปู่เพิ่นอนุญาตแล้ว
โอ้
มันเอาไว้หั่นก็เอา เอามาถิ่มซื่อๆนะ
ครับเออเออเออแล้วบัดนี้เอาเอามาล่ะมาฝันติ
เออ
ฝันว่าจังไดพอ
เอากับฝัน
เอาเราให้ฟังใหม่อีกเนี่ย
เพิ่งมาครับเราให้ฟัง
มาครับ
เด้อบัดนี้กูเลยสิแหงก่อน
บ่แหงหรอกครับบ่แหงหรอก
อันนี้คือช่างนะคะ
พญานาคอันองค์ปู่ขึ้นเสาหัวหลังข้างเสานั่นแหละเสา ผมก็ยืนอยู่ด้านล่าง
อืม
เพิ่นก็เรื่อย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 ขึ้นไปผมบ่ได้ดึงส่วนตัวเพิ่นลงมา
อืม
เพิ่นก็มีแต่บืนลงไปบืนขึ้นไป
อืม
ก็ดึงลงมา
อืม
ดึงลงมาเลยเพิ่นเลยอวยมาเพิ่นเลยว่า เอาปลาไหมขาปลาทิ่มลงมาไหม
อืมอืม
ปลาคอปลาทิ่มโอ้ลาสัมบัติปลาไปแล้ว
โอ้
ผมบ่ทันได้ผมบ่เก็บเอาดอก
อืม
ทิ่มลงมาแล้วเพิ่นผมเลยดึงเพิ่นมาเพิ่นนี่
เออ
เพิ่นเลย ทิ่มตัวลงมาเลย
เออ
ผมยอลงมาล่าง
เออเออเออ
ตัวดำปื้ดตัวบ่ใหญ่ดิว่ามัน คอแข็งเลย
อืม
บัดนี้ อวยมาแล้วก็ยกข้อใส่ผม
อืม
แพ้แม่เบี้ย
อืม
พึ่งข้อบักดำปึ๊ด
อืม
แล้วเป็นผมเลยเอามือขังไว้
อืม
ครับ
เพิ่นเลยชกมือเลยเนี่ย
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบแบบหานิ้วนี่บ่
เอามือกันไว้ใช่ไหมคะ
มือกันไว้
มือ
โอ้
แบบแบบหานิ้ว
โอ้
ยานมันยานเพิ่นชกตานะ
เออ
เลยมือขังไว้เพิ่นเลยชกก็กับมือเพิ่น
โอ้โชก
ใส่มือเลยโอ้ครับ
โอ้จก
ก็เลือด
จกจกใส่
บานอยู่นี่ละ
โอ้เลือดออกเลยดิ
บ่ย่อยดอกเลือดเต็มมือนี่
เลือดเต็มมืออยู่
ครับ
ก็เท่านั้นละ
โอ้
จ้ะ
ครับ
ก็เลย บัดนี้ เลยย่างมามาหาลูกพี่อันเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นปูน
อืม
เพิ่นพญานาคนี่ล่ะ
ครับ
ไปแต่แม่ไปหาหมอว่าซั่น
อืม
ไปรถมาไปรถมาซั่นจักรถคันไหน
อืม อืม
สามคัน
อืม
ที่
อืม
ผมขี่มาทำงานน่ะ
อืม
ครับ
ท่านได้ไปเอารถหูเมียก่อน
โอ้
ครับ
ขอดูเลขกุญแจรถหน่อยได้ไหมคะ
อืม
หือกุญแจรถตัวนี้เนี่ยกุญแจรถมันบ่มีเบอร์ดิ
มีมีเลข
มีเลขมีเลขบ่เนาะ
อืม
บ่บ่บ่มี
อืม
บ่มีนะครับ
บ่มีก็ เอาแต่ทะเบียนก็พอเนาะจ้ะ
นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ
ก็นั่นล่ะ
จะดูทะเบียนรถช่างนะคะ ที่ฝันเห็นองค์พญานาคมา ฉกที่มือหรือว่ามากัดที่มือนะคะ เป็นทะเบียนสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปในช่องดาพารวยได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ